ก็ได้
เข้าแป๊บ121212มาละ
เฮ้ยบอกเตากัน
มาขออยู่ฟังจอไหม
ใช่
กำลังขึ้น <laughs> พิมพ์ไปก่อนนะกำลังขึ้น ขอตึงๆ
ทางกูเออสวย
โอ้โทรศัพท์แหลกจังวะ
เอาไปล่า บอกนี่ตึงนะบอกนี่ตึงนะบอกได้แค่นั้นแหละ
โทรศัพท์แหลกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ เปิดทั้งแชทเปิดทั้งนี่ได้ยินไว้ไหมล่ะ
เตาจัด
มา
ดิเตา ห่าวอ่ะเหี้ยเขาห่าวเหี้ย
กำลังพร้อมเลยโอ้กำลังขึ้นเลยว่ะมือกำลังขึ้นโห พี่เต้ย
เตาแบบโหดเลยแบบโหดเลยระวังเกียนเตามานี่เล่นให้อะไรอ่ะ
เล่นอะไรเลยครับเล่นอะไรเลยไม่ไหวแล้ว เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
โถมเลยก็ได้นะเฮ้ยข้างหลังเขาไอ้เหี้ยหรือเปล่าวะ ไม่มีนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้ามึงไม่ได้ขิงก็ได้แล้วเขายิงไปไหน ไม่ใช่ที่โคตรขิงอ่ะ
ก็แหลกอ่ะ โอ้ยค้าง เอาข้างหีอุ้ย ข้างหีดาว ข้างหีกำลังวอร์มมือหรือเปล่า โอ้แหลกเกิน คนมาเล่นเยอะอ่ะ อุ้ย สะดุ้งเลย โอ้เกมแรกเท่านั้นเองครับ แค่เกมแรกเองนะ
เฮ้ยอย่าโถมดิเฮ้ยเอาแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยทำไมเขาตึงกันยังวะโอ้โหเข้าหัวด้วย ไม่โชว์ผิวแต่คมอ่า
ไอ้บ้านทำตัวกูไอ้เหี้ย
รถสามโซบะเอาไงดี จะบอกเพื่อนเจ้าแบบเอาจริงเลยไม่ไหวแล้ว รถสามโซบะโอ้โหยามเกิน
เตาโชว์ตึงนี่กูมันไป
ยามเกิน
วะ
ยามเกินไปแล้วพี่บาส
แค้นกูมีคนบอกว่าหาวไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยไม่ไหวแล้ว ยามอย่างนี้ยามเกิน
สาขาสองห่าวจังมา
ของอันนี้ของเขาสาขาหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เขาเล่นคล้ายๆก็เล่นลุ่มอ่ะ
โอ้แหลกมากเลยอ่ะ
ใช่เขาเล่นคล้ายๆกับลุ่มอ่ะ
เป็นพิวไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้บ้านเรียนเป็นพี่เหรอ โอ้ดู
ใช่
ดาว สวย
กันตีนี้กูอาโตแม่งเลยกูอ่ะถ้าเบิ่งเนี่ยกูอาโตฮาเนี่ย
โอ้มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันไม่ขึ้นเลย เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้นี่มันเล่นปืนอันเดียวมาเป็นไงมันเล่นไม่ที่สุดเดี๋ยวมันเล่นปืนอันไม่ที่สุดเป็นไง
อ๋อ ก็ผม
อันนี้อันนี้
โอ้
อันนี้บอกโอตาย เป้ง เขาบอกว่าอย่าเล่นวิคู <laughs> เสียดายอ่ะ
ไม่ไหวแล้วกูตู่เข้าสิง กูตู่เข้าสิง โอ้เออเออโอ้ โดนหลอยอ่ะโอ้ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยโดนหลอยอ่ะ
ระวังหัวทิ่มมันน้อง
เดี๋ยวพี่บาสก่อนไอวอลเนี่ย พี่บาสเหรอ พี่บาสเหรอ มาดิปา เอาหัว แตกอัดตัวไม่เป็นไร
คิงจูคิงจูคิงอยู่กูคนนึงไอ้
มาดิมาดิมาดิ
เอาดิไม่ปืนเลยไล่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไหนวะ
อยู่นี่เราอยู่ข้างในเราอยู่ข้างในอยู่ข้างในเรา
ข้างในแล้วใช่ไหม เอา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  ไม่ไหวแล้วของขึ้นกูตู่เข้าสิง กูตู่ เอาเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย2 เม็ดเลย
โอ้2 เม็ดเลยเหรอ
2 เม็ดดึงหัวด้วยเหี้ย
เล่นเกินอ่ะ
เมื่อกี้นากูเลยไม่ศูนย์อีกบอกเลยกูรู้มึงตายอ่ะกูเลย
วาง
บอกว่าไง
เป้าไม่ทัน ป้ง ไม่เข้าอ่ะ ป้ง โอ้ อัดตัว ดูดิ
ตายเลยตายเลยตายเลย
ดูดิ โอ้ดูดิ ดูขาเล่นโอ้
อย่างที่หายเลยจะหาสองแม่ เล่นในบ่มีน้ำใจอ่ะ
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาเลยเอาเลย ไม่ไหวแล้วยับเลยได้ข่อยไม่ไหวแล้ว
บอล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  ทำท่าอัดโตบอลทำท่าอัดโตอ่ะมันใส่กูได้ทำท่าอัดโตเพื่อนเราก็แบบตั้งไว้ว่าแล้วก็ย่อแล้วก็ซับอ่ะ
โอเคโอเค เฮ้ย แต่เล่นไม่ค่อยเป็นนะดิ พอดีว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีใครอัดแบบชอบอัดโตเท่าไหร่นะ กูตู่เข้าสิง
งัดมันดิเต่างัดมันดิงัดมันดิ
กูตู่เข้าสิงแล้ว อุตุเขาสิง โอ้เขาอัดสองนัดเลยอ่ะ โอ้เขาอัดสองนัดเลยอ่ะ
โอ้ อาโตเฮียโอ
ดูดิดูซ้ำศพด้วย
้
เกินไปอ่ะ
เฮ้ยเอากูด่าแม่งเบิดเอา กูเล่นแม็กกี้แต่เอา
โอ้ดูดู
เฮียไม่เล่นไม่มารยาทเลยเฮีย
โอ้ เกินอ่ะ
โอ้เล่นนาเกียรติที่หายเลยวะ
เออเต็มหัวพี่บาสไปดิเออ เอาเต็มหัวขึ้นสังหารโอ้ไม่ผ่านเลย เต็มหัวขึ้นสังหารนะพี่เต้ย มาละมาละ
เอาดิเอาดิ กูตีกูก็แบบโอ้แค่แมว เล่นนาเกียรติโคตรคนเขาคนอื่นเขามาเล่นหน้าแมว อยู่ในแค่อย่างของกูบริวารดอก แม่งหาคนอื่นเขามาเล่นน้ำแล้วมาอัดตัวเฮียกูไหวแล้ว
โอ้
แล้วก็ย่านแห่แล้วก็อัดตัวเฮีย
โอ้ อัดตัว ทำไงดีวะ
เล่นกลางแม่งเลยกู กับลูกซ่องแม่งกู
เตยเตยดูปืนใครดิ
จัดดิจัดดิ
<laughs> ดูปืนใครดิ มัน นี่ไง หืมซ้ำศพเอ้า นึกว่าจะซ้ำเกินเกิน เกินพี่บาสเกิน เอา โอเกินไประเบิดแล้วไม่พออัดตัวไปอีกอย่ายืนนิ่งสิ อย่าเพิ่งท้อ เอามัน โดดมาผิดพลาดอือหือ อือหือ จัดแล้วต้องจัดแล้ว ยังไม่อยากจบเกมเลยโอ้โอ้ โอ้ดู
กูออกไปกูด่าบอกแค่นั้นแหละบอลมึงด่าฟังกูด่าเลย
ปลาร้องอะ <laughs> โอ้ เกินไปอ่ะคนดู
มึงด่าเบิ้งนึกกูออกไปกูเชิญมาด่าเลย
คนดู มีคนหัวร้อน
บ่ไหวแล้วเนี่ยต้องแค้น
มีคนหัวร้อนหนึ่ง
ออกมาดิ
มีคนหัวร้อนหนึ่งอัตรานะครับท่านผู้ชม เอาเลยเอาเลยขอด้วยขอเข้าไปด้วย
ได้ละ เขามาบอลเดี๋ยวบอล
โอ้
เตาเอาเคเตาให้เออ
เอา กดเชิญเฉย
ชื่อมาอะไรทีเดียว
เอาละโอเค
ออกมา
มา เอา
โอ้อัดตัวเฮียโอ้ โอ้ แล้วที่พี่อัดตัวปะล่ะแม่ง เล่นดีๆก็ไม่เล่นนะเว้ย
โอ้พี่ไม่เอาเลย
วินคู่อะไรวินคู่เป็นเกมท้าย อะไรครับ
ไม่เอาเลย
โอ้
ไม่เอาอะไรเลย
ผ่านกูนะเว้ย พี่ผมมาเล่นดีกว่าไหมแล้วพี่มาเล่นเป็นสามตัวอะไรเงี้ย
เฮ้ยมึงไม่ได้อัพตัวเลยเหรอมึงถ่ายสกอร์ไหมพี่ดูได้นะ
เอ้าพี่อ่านก่อนไหมล่ะ
ไอ้เนี่ย มันเข้าหัวแต่มันติดตัวมันก็ต้องตายอยู่นะเออมึงแค่แบบมันติดแดงขึ้นเลยไง ไร้สาระไว้เนี่ยงองแง
Chegou a hora, solta o som.